สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม lol wildrift นะครับ ซึ่งผมเนี่ยรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจมากเลยนะครับ เพราะว่าได้สิทธิ์โค้ด beta มาแต่ก็ไม่มีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาอัดคลิปเกมอะไรเลย เพราะว่าช่วงนี้ธุระกับงานเยอะเหลือเกิน เหมือนรู้ฮะ มันรู้ มันรู้ว่าแบบว่าผมได้โค้ด beta แล้วแบบว่าต้องมาทำให้ไม่มีเวลาเล่นซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกโคตรเซ็งเลย ก็ตอนนี้ก็ว่างแล้วนะครับ ได้มีเวลามาอัดสักทีนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิป เล่น carry ครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะเล่น top แต่ว่าสุดท้ายก็เหลือ carry ไว้ให้ผมนะครับ <laughs> คลิปที่ได้เห็นต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นการ อัดคลิปแล้วก็เอามาพากย์นะครับ เพราะว่าการที่ผมอัดแล้วก็พูดไปด้วยเนี่ย มัน ไม่ได้นะ frame rate มัน drop แบบเครื่องกระตุกไม่ไหวเลยนะครับ เวลาอัดไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะ อัดเสียงพูดไปด้วยอ่ะ ผมเลยต้องมาอัดเสียงพูดแยกนะครับ ก็ถ้าอารมณ์มันไม่ ไม่ flow อารมณ์มันแบบว่าไม่ได้ก็ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอัดพร้อมกันไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เลยต้องมาอัดแยกอย่างนี้นะฮะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ใครอยากเห็นอะไร อยากให้เล่นอะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับในคอมเมนต์หรือว่าคุยเล่นกันก็ได้ในคอมเมนต์นะครับ สามารถติชมได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ติชมได้แนะนำได้นะครับ ไม่ว่ากัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่า ไป ก็มาแล้วครับเกม เรา ได้เล่นเป็น carry นะครับในเกมนี้เนี่ย เพราะว่าตอนแรกผมตั้งใจจะเล่น top lane นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ มีคนบอกว่าจะเล่น top lane นะครับ เราก็เลยไม่อยาก แย่งอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอารมณ์เสีย <laughs> เดี๋ยวเขาจะอารมณ์เสียครับ ผมก็เลยอ่ะ เล่น carry ก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ยังดูเหมือนไม่มีใครจะเลือก carry นะครับ ผมก็เลยหยิบ carry ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยว
Rules are made to be broken.
จะเกิด อาการ ไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วจะทำให้เล่นไม่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็น rune ที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับ rune นิดนึงนะ ถ้าใครสงสัยว่าผมใช้ rune ยังไงก็เดี๋ยวดูได้นะครับ ก็คือผมจะเอาเป็น rune นี่นะที่เป็นหมาป่ามานะครับ เพราะว่าเวลาช่วยกันฆ่ากับตัว sup ครับ จะได้เงินเยอะขึ้นด้วยนะครับ เอาอันนั้นดีกว่าเราเน้นค่าเน้นค่า ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ในเกมเลยครับว่าจะเป็นยังไง ก็ถ้าใครสงสัยว่าเพลงที่เป็นเพลง background อยู่เนี่ย เป็นเพลง ช่องจากไหนเพลงอะไรก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตของเพลงไว้ใน ใต้ description นะครับ เพราะว่าผมไปขอเข้ามาอ่าเป็นคนที่ subscribe เรานี่แหละ ไปเห็นแล้วก็ผมก็จะไปขอขอเข้ามานะฮะเดี๋ยวผมทิ้งเครดิตไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เพราะเพราะเพราะมากสำหรับเพลงนะครับ beat ที่เขาทำ ก็เริ่มมาเมื่อกี้ผมก็เดินผิดเลนเลยเห็นไหม ลืมดูลืมดูว่าตัวเองปกติเล่นแต่เลน top ไง ไม่ค่อยได้แตะ carry เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมรอรอ รอให้ creep ดัน อุ้ย ดึงอะไรนี้บิดแข้ง คือสมมุติว่าถ้าใครสงสัยนะครับว่าทำไมผมพากเออผมพากหรือว่าอะไรไม่ตรงกับ mood เพราะว่าคลิปเสียงกับคลิปไอ้นี่มันอัดแยกนะครับ เพราะว่าอัดรวมกันไม่ได้เนาะที่ผมแจ้งต้นคลิป คือเวลาเล่น jinx แล้วเจอเวนเนี่ย คือถ้าเรา เล่นเกิดกว่านะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ย มันจะทำให้เราได้เปรียบอย่างมากเลย เพราะว่า jinx จะโหดกว่านะครับ ในช่วงต้นเกม เพราะว่าหลังเกมเนี่ยเวนเขาโหดมาก ถ้าเขาถ้าเขาเกิดนะ หรือว่าแบบถ้าเขาพอฟาร์มได้อะเขาจะแบบว่า แรงอะผมบอกเลย แล้วแบบว่ามีกิ้งแล้วหายตัวคือมันค่อนข้าง ปวดใจเนี่ย เพราะว่าเราจะตามเขาไม่ทันนะ เออ ดึงโดน jinx ช่วงต้นเกม จริงๆแล้วปกติมันยิง หลังช่วงกลางเกมถึงหลังเกมมันยิงเร็วนะครับ แต่ว่าช่วงต้นเกมมันจะมี delay นิดนึงนะ ก็เป็นตัว carry ที่เอาไปฝึกเล่นได้นะครับ เป็น carry เล่นเล่นไม่ยาก skill สามจะเป็น skill ล็อกขาเนาะ อุ้ยไม่ได้อ่ะอีกนิดเดียวเองอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเรื่อยๆ อุ้ยดึงโดน สุโกย เกมนี้นี่ ผมบอกเลยนะ อย่างเข้ม ต้นเกมก็ไม่มีอะไรก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ยืนเลนไปเรื่อยๆนะครับ รีบ รีบเอา creep แล้วก็รีบ up level ฟาร์มของ แล้วก็ทำเกมครับ ก็ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ rank ไอ้นี่มาเลยนะ ยังอยู่ในขั้นทดสอบ rank อยู่เลยครับสิบตา เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นไง อันนี้เป็นตาที่ตาที่สี่เอ้ยตาที่หกมั้งอันเนี้ย เออ ตาที่หกน่าจะตาที่หก อุ้ยดึงโดนอย่างนี้ คือจริงๆผมน่าจะ skill สามเร็วกว่านี้นะครับ เราจะได้จับเวนไม่ได้ แต่ว่าไม่เป็นไร เอา carry เขาก่อน เรายังตามเขาได้อยู่นะครับ เพราะว่าเวลา jinx ได้ kill เนี่ย มันจะได้ passive มันก็คือเวลามันได้ฆ่าปุ๊บ หรือว่าได้ทำลายป้อมอ่ะ มันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ยิงเร็วขึ้นด้วย อ่า มาอย่างนี้ก็ เออ หนึ่งที เป็นไงล่ะ แม่นปะอย่างแม่นนะผมบอกเลย <laughs> อีกฝั่งเขาไม่ได้เหมือนเหมือนเหมือนไม่ได้ดูด้วยแหละ เพราะว่าจริงๆมันน่าจะกิ้งหลบได้นะครับ แต่ว่ารัศมีของ bomb อ่ะ ตัวของ rocket นะครับ มันค่อนข้างกว้างอยู่เหมือนกันนะครับ ที่จะโดนนะ hitbox มันอ่ะ ก็เลยโดนไปนะฮะ บวกกับว่าเลือดเขาเหลือน้อยด้วยนะฮะ นี่เรากลับไปปุ๊บเราได้ Infinity Edge แล้วนะครับ ซึ่งกลับมาอีกทีโคตรแรง ถ้าเราได้ Infinity Edge กับธนูแดงอันนั้นอะผมจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละ ถ้าเราได้มาคู่กันนี่ jinx นี่จะเป็นตัวที่เคลียร์ creep แล้วก็ฟาร์มเร็วมากเลยนะครับ เพราะว่า skill missile เขามันจะเคลียร์ creep เร็วมากเลยครับ เพราะว่ามันจะยิง missile ไปหลายลูกพร้อมกันสามลูก แล้วมันจะระเบิด แล้วมันก็สร้างความเสียหายตัวข้างๆครับ เท่ากับว่ามันจะความเสียหายระเบิดสามครั้ง ตุ้มๆ อะไรประมาณนี้ มันจะทำให้เคลียร์ creep เร็วมากเลยครับ เป็น item ที่ดี สำหรับ jinx อะนะ คู่กันมานี่คือแบบสุดยอดอะผมบอกเลย ถ้าถ้าเกมไม่ได้ตามมากอะแล้วได้คู่กันมาแบบโอ้ นี่เราต่อต่อเรื่อยๆเลยครับ ต่อเรื่อยๆ slow ไปหนึ่งที แล้วก็ใช้ heal เพื่อเร่งความเร็วนิดหน่อย แล้วก็ ulti again อืม เป็นไงล่ะ ถ้าเล็งดีๆก็จะไม่ยากเลยครับ แล้วระยะระยะมันใกล้ไง ระยะมันใกล้ เขาก็เหมือนเขาก็เหมือนเผลอเลอด้วยนะฮะเขาไม่ได้ต้องการเขาไม่ได้จะหลบไม่ได้อะไรอ่ะ ก็เลยนะฮะ โดนฆ่าไปสองรอบติดอย่างที่เห็นอ่าดึงอย่างนี้ก็สวยดีครับ ไม่เป็นไรนะครับ เขาได้ kill ไปก็เรา kill ไปสี่ตัวแล้วฮะ ถือว่าโอเคอยู่ ออเรนโซหรอ ออเรนโซ ออเรนโซ เออ เออ ติดคิ slow ไปหนึ่งที เออ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ครับ sup เราดีฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราได้ kill สี่ตัวแล้วครับ ท่องไว้ ท่องไว้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้คือเรา เรา เรายิงแรงนะครับ ตอนนี้ Infinity Edge อันเดียวคืออยู่นะครับ ผมบอกเลย หนึ่งที แฟต อ่า ได้หนึ่งที ห้าศูนย์แล้วครับ <laughs> ห้าศูนย์แล้ว ผมบอกเลยว่าเกมนี้มาดีครับ มาโคตรดีเลยอ่ะ อ๋อ ลูนาเฮอริเคน เออ มันชื่อลูนาเฮอริเคน ผมออกลูนาเฮอริเคนก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เอาไปฟาร์มแล้วก็ ดันเลนเร็วกว่านี้นะครับ รองเท้านี่ ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้อง รองเท้าเราไม่รีบ เราไม่รีบ เพราะว่ารองเท้ามันเป็นรองเท้ากดอยู่แล้วครับ แล้วมันใช้ตอนต่อสู้ไม่ได้อะมันใช้ได้ตอนเดินหนีหรือว่าอะไรพวกนี้ ดึงมาอย่างนี้ก็ เรามีจรวดครับ เออ หกศูนย์แล้วครับ ยังไม่ตายเลยครับ โห ผมนี่โคตรโหด <laughs> อวยตัวเองเก่งๆ ดันป้อมครับ ดันได้ก็ดันครับ การดันป้อมในเกม โมบ้า นี่ทำให้เราได้เปรียบมากขึ้นนะครับ ในทางด้านการคุมโซน การมี vision แล้วก็ การดันเลนด้วยครับ คุยเข้ามาแล้ว การเลนน่าจะกลับไปเอาของ เอ๊ะ แต่ยังไม่กลับ ผมจะล่อไปให้การเลนช่วยดีไหม คือนี่แค่แค่เรายิงขู่ก็ไม่กล้ามาแล้วครับ ตอนนี้เราแรงมาก เอาแล้ว มีคนเปิด มีคนเปิดก็ต้องมีคนตาม อ่า slow ไปหนึ่งที ยิง ไม่ได้ kill เลยอ่ะ เออ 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 เดินถอย เดินถอย โดนล้านะครับ ทุกคน โดนล้าผมจะไปฟ้องใครได้ ไม่เป็นไรครับ ทีม เกมเรานำอยู่นะครับ นี่ไม่ได้เล่นกับบอทนะครับ ทุกคน อ่าเดี๋ยวอาจจะสงสัยว่าเล่นกับบอทหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ นี่ rank นะฮะ
On my way.
ตอนนี้เราโคตรเกิดผมบอกเลย
Enemy turret
เออ ได้ kill สักที คือถ้าเกิดเกิดถ้านำขนาดนี้นะครับ ก็อาจจะยอมแพ้ก็เป็นได้นะครับ เราก็ดันครับ ทั้ง kill ทั้งดันครับ โคตรดุเกมนี้ เดิน hit and run hit and run เปลี่ยนปืน แล้วก็ slow ไม่โดน เปลี่ยนปืนยิงยิง แล้วก็ ulti ได้ครับ ไอ้คำนวณมาแล้ว คำนวณมาแล้ว เป็นไงล่ะ โคตรเทพอ่ะ ไม่รู้ทำไมเทพขนาดนี้ <laughs> ผมผมผมพูดเล่นนะครับ ผมก็แค่โม้ไปงั้นแหละ เพราะตานี้มันเกิดไง ลองตาที่ไม่เกิดดิ อย่างหมาผมบอกเลย เนี่ยเขายอมแพ้ครับ ในที่สุด เกมนี้เร็วครับ เร็ว เร็วมาก ผมโคตรตื้นตัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากเห็นอะไรก็สามารถบอกได้ หรือว่าอยากคุยอะไรก็สามารถคุยได้คอมเมนต์เลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยเหงามากนะครับ คุยกันได้ตลอด สามารถตอบได้ทุกเมื่อนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้า บาย